สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าเกจิ Channel ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ประวัติวันนี้ หลวงพ่อเนื่องโกวิโท พระครูโกวิทสมุทรคุณ วัดจุฬามณี ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม มาฟังที่เป็นที่มาก่อนนะครับ หลวงพ่อเนืองนั้นเป็นพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังมากๆเมื่อ 20 กว่าปีก่อน และปัจจุบัน ท่านเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หลวงพ่อแช่มวัดจุฬามณี หลวงปู่ใจวัดเสด็จและอีกมากมาย วิชาอาคมความรู้คาถาอาคมจึงย่อมไม่ธรรมดา ตามประวัติโดยสังเขปแล้วนั้น หลวงพ่อเนื่องชื่อเดิมเนื่องเถาสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2452 ปีละกา เป็นบุตรของนายถมยานางตาบ เกิดที่บ้านคลองใหญ่หมู่ที่ 4 ตำบลแพรกหนามแดง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม จบการศึกษาชั้นประถมป.4 จากโรงเรียนวัดบางกะพ้อม เมื่อพุทธศักราช 2463 หลวงพ่อท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2475 ณ อุโบสถวัดบางกะพ้อม ตำบลอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีหลวงพ่อคง ธรรมโชโต เจ้าวาดวัดบางกะพ้อม เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อแช่มโสภรัตน์ เจ้าวาดวัดจุฬามณี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ป้องวัดบางกะพ้อม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ การศึกษาท่านสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนวัดจุฬามณีเมื่อปีพุทธศักราช 2479 ขณะเดียวกันนั้นท่านก็มีความเชี่ยวชาญในทางวิปัสสนาและพุทธคมเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยท่านได้อาจารย์ดีเป็นเบื้องต้นตั้งแต่อุปสมบท ประกอบกับความตั้งใจมั่นในการศึกษาและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยได้ศึกษาจากหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม พระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังของจังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าของเหรียญนั้นเป็นหลวงพ่อคงนั้นเป็นเจ้าของเหรียญ1 ใน 5 ชุดเบญจภาคียอดนิยมของวงการพระเครื่องพระบูชาไทย หลวงพ่อเนื่องเป็นพระบริสุทธิ์สงฆ์ที่ชาวสมุทรสงครามและจังหวัดใกล้เคียงมีความศรัทธาเลื่อมใสเป็นอันมาก รวมทั้งงานความสามารถในด้านงานพัฒนาสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดจุฬามณี และชุมชนท้องถิ่นมาโดยตลอด จนทำให้ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูโกวิทสมุทรคุณ เมื่อปีพุทธศักราช 2496 และเลื่อนเป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดชั้นโทฝ่ายวิปัสสนาคันธุระ เมื่อปีพุทธศักราช 2517 ในราชทินนามเดิม วัดจุฬามณีนั้นเป็นวัดโบราณเก่าแก่ และมีการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช 2172 ถึง 2190 ในรัชสมัยพระเจ้าปราสาททอง เดิมชื่อวัดแม่เจ้าทิพย์ เป็นวัดที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับราชวงศ์จักรี ฝ่ายราชนิกูล ตระกูลบางช้าง โดยเดิมกุฏและอุโบสถล้วนสร้างจากไม้สัก ซึ่งย่อมผุพังและเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา ก็ได้มีการบูรณะสังขารให้อยู่ในสภาพคงทนแข็งแรง และมีความสวยงามยิ่งขึ้น ก็ด้วยความสามารถของหลวงพ่อเนื่องอย่างแท้จริง วัดจุฬามณีมีเจ้าวาดปกครองเท่าที่สืบได้ดังนี้ 1. พระอธิการยืน 2. พระอธิการเนียม 3. พระอาจารย์แปะ 4. พระอาจารย์ปาน 5. หลวงพ่ออ่วม 6. พระอาจารย์นุ่ม 7. หลวงพ่อแช่ม 8. และหลวงพ่อเนืองโกวิโท และต่อมาก็มีพระอาจารย์อิฐเป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบัน หลวงพ่อเนื่องได้ดูแลบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจุฬามณีจนเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรือง และมีความสมบูรณ์ในทุกด้าน โดยเฉพาะอุโบสถจตุรมุขหินอ่อน 3 ชั้น กว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร สูง 10 เมตร มูลค่าการก่อสร้างนับ 10 ล้านบาท ซึ่งได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2511 โดยสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก หรือจวน สมเด็จทรงประกอบพิธีเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2530 หลวงพ่อเนื่องเริ่มมีอาการอาพาธ และต่อมาจนกระทั่งในวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2530 เวลา 6:20 นาที หลวงพ่อเนื่องท่านก็ได้ละสังขารมรณภาพอย่างสงบที่โรงพยาบาลสมิติเวช สิริรวมอายุได้ 78 ปี 56 พรรษา ยังความโศกเศร้าเสียใจแก่ศิษยานุศิษย์เป็นอันมาก ทิ้งไว้แต่หลักคำธรรมสอน วัตถุมงคลและผลงานการก่อสร้างวัดจุฬามณี ที่มีความสวยงามและร่มรื่นจนทุกวันนี้ และเรื่องที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งก็คือ สรีระของหลวงพ่อเนื่องท่านกลับไม่เน่าเปื่อยแต่อย่างใด คงอยู่ในสภาพเดิมภายในหีบแก้วบนมณฑป ที่ทางวัดและศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดสร้างขึ้นมาอย่างงดงาม พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนื่องนั้นทั้งที่ท่านสร้างเองและได้ไปนั่งปกล้วนแล้วแต่พุทธคุณสูง ผู้พกพามีประสบการณ์ทั้งเมตตาค้าขายแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ครับ นี่ก็คือประวัติโดยสังเขปของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หากดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ